ทีนี้เรื่องศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับที่ตอนนี้นะครับอยู่ในกระบวนการแล้วนะครับเมื่อกี้เราดูกันตอนที่เขาถ่ายทอดสดกันแล้วตัดไปเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของการ อยู่ในระหว่างการไต่สวน คนแรกก็คือนายฉัตรชัยบางชวด นะครับนายฉัตรชัยบางชวดซึ่งเป็นเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาตินะในฐานะพยานนะมีพยานมาเข้ากระบวนการไต่สวน2คน คนหนึ่งนายฉัตรชัยบางชวดอีกคนหนึ่งก็คือนายกรัฐมนตรีนะครับคุณฉัตรชัยบางชวดเนี่ย เข้าสู่การไต่สวนก่อนซึ่งในระหว่างนี้ศาลก็ได้ให้ แพทองธารเนี่ยออกจากห้องพิจารณาคดีไปก่อนคือไต่สวนทีละคนอีกคนหนึ่งไม่ต้องอยู่นั่งฟังด้วยนะแต่คนที่เข้าขอเข้าฟัง นะอย่างคุณสมชายอย่างคุณอาจารย์คมสันทนายนกเขาเนี่ยเข้านั่งฟังได้ในฐานะผู้เข้าร่วมฟังเฉยๆนะครับ นี่การถ่ายทอดที่ว่าเนี่ยนะครับเมื่อกี้เนี่ยเราได้เปิดให้เห็นการถ่ายทอดสดแต่เป็นการถ่ายทอดสดผ่านโทรทัศน์วงจรปิดของศาลนะเขาก็เอาโทรทัศน์มาตั้งเอาไว้ให้สื่อเนี่ยได้ดูแล้วสื่อก็ถ่ายทอดจากตรงเนี้ยที่เราดูกันเนี่ยนะครับก็จากจุดที่ตั้งให้สื่อดูนะแต่ว่าเป็นการให้ดูบรรยากาศให้ดูกระบวนการเริ่มต้น เท่านั้น ตอนนี้ที่ ไม่มีการถ่ายทอดเนี่ยนะครับไม่มีเสียงเนี่ยนะอันนี้คือบรรยากาศในการซักถาม ที่ศาลซักถามนะครับ เราจะไม่ได้ยินเสียงนะ เพราะอะไรเพราะว่า มันเป็นเรื่องรายละเอียดที่ศาลจะต้องถามแล้วก็ พยานจะต้องตอบตรงนี้จะไม่มีการถ่ายทอดนะครับก็จะแช่ไอ้ป้ายของศาลรัฐธรรมนูญเอาไว้นะอย่างภาพที่เราเห็นเนี่ยเป็นภาพช่วงต้นที่ว่าเอาผู้ร้องมาผู้ร้องมีใครมาบ้างสวที่ร้องมากี่คนศาลก็จะเอ่ยชื่อขานชื่อแล้วก็คนที่เข้ามาก็จะแสดงตนนะครับส่วนผู้ถูกร้องก็มาพยานก็มาอะไรแบบนี้นะครับพอเสร็จตรงนี้ปุ๊บก็ปิดการถ่ายทอดนะอันนี้ถาม นายกรัฐมนตรีผู้ถูกร้องมาค่ะ นะ แบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวพอตอนท้ายเนี่ยซึ่งจบการไต่สวนทั้งสองคนแล้วจะเป็นช่วงสรุปเนี่ย สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญเขาก็จะเปิดให้มีการ เห็นบรรยากาศในห้องประชุมได้เห็นภาพและเสียงอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ช่วงนี้ก็ เราจะไม่สามารถ ได้ยินว่าในห้องพิจารณาคดีเนี่ย นะครับมีการถามมีการตอบอะไรกันยังไงบ้างนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ส่วนอีกคนหนึ่งที่ออกมาฟันธง นะครับ ฟันธงว่าอุ๊งอิ๊งไปไม่รอดนะคือคุณจตุพรพรหมพันธ์นะครับ คุณจตุพรเนี่ยนะครับเมื่อ วันนี้ก็จะต้องไปอยู่ที่หน้าสภาด้วยนะแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็ฟันธงไปเลยว่า สถานการณ์ของอุ๊งอิ๊งเนี่ยน่าจะไปไม่รอดแล้วแหละนะจบชีวิตทางการเมืองแน่นอน นะครับ จบชีวิตทางการเมืองแน่นอนนะครับโดยจตุพรเนี่ยนะครับบอกว่าแม้ยังเป็นไม่เป็นที่แน่ชัดว่า นายกอุ๊งอิ๊งนะ จะไปศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่อาจสรุปว่าไปนะเพราะอันนี้เขาพูดเมื่อคืนนี้นะ แต่อนาคตของนายกได้มาถึงเวลาจบลงแล้ว หากยังดื้อยื้อเวลาอยู่ต่อไปอีกยิ่งจะถูกหลากปัญหารุมกระหน่ำซ้ำซัดหนักหน่วงมากขึ้น และเชื่อว่าอุ๊งอิ๊งคงตัดสินใจนาทีสุดท้ายจะไปไต่สวนของศาลหรือไม่ ถ้าไปแล้วเจอแรงเสียดทานจากคำถามของตุลาการแต่ก็เป็นโอกาสได้อธิบายความในคลิปเสียงสนทนา ส่วนศาลจะคิดเห็นอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับคำชี้แจงของตัวอุ๊งอิ๊งเอง นะ อย่างไรก็ตามนะครับจตุพรบอกว่าถ้าอุ๊งอิ๊งไปศาล คงบ่งชี้เบื้องต้นว่าแนวโน้มไม่คิดลาออกนะสรุปอุ๊งอิ๊งไปเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเอาจาก กรอบคิดของจตุพรที่วิเคราะห์เอาไว้ว่าถ้าไปศาลแสดงว่าจะไม่ลาออก จะอยู่จนถึงวันนู่นเลย วันที่ศาลจะ ตัดสินเลยก็คือวันที่ 29 นะครับ จตุพรบอกว่าถ้าไปศาล แนวโน้มไม่คิดจะลาออกจากนายกแต่หากตอบคำถามไม่ได้ กระแสไม่พอใจจะยิ่งหนักเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัว ขณะที่ถ้าไม่ไป อาจรอวันตัดสิน 29 หรือลาออกก่อนความเสียหายจะน้อยกว่าคืออันนี้ไอ้ไม่ไปนี่ตัดทิ้งไปได้แล้วประเด็นคือไปปุ๊บเนี่ย จะหนักกว่าอีกนะเพราะอะไรเพราะมันเข้าสู่กระบวนการแล้วนะครับ จตุพรบอกว่าตัวผมเองเนี่ยผ่านศาลมามากมายไม่มีอะไรแน่นอน อะไรที่คิดว่าชัวร์แต่ถึงเวลาจะกลายเป็นคนละเรื่อง ผมเจอแบบนี้บ่อย จึงขอบอกด้วยความหวังดีว่าอย่ามั่นหน้าให้มากนัก <laughs> นะครับอย่ามั่นหน้าให้มากนักนะจตุพรบอกอุ๊งอิ๊งนะอย่ามั่นหน้าให้มากนัก เพราะส่วนใหญ่ที่ว่าชัวร์ มักพลิกผัน ดังนั้นเนี่ยข่าวร้ายมักจะมาหลังข่าวดีเสมอ แล้วก็บอกว่าอุ๊งอิ๊งเนี่ยเก็บตัวที่ผ่านมาเนี่ยเก็บตัวมากเลยคงเกิดจากปัญหาที่หลากหลาย พิจารณาจากภาษากายอาจเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกในใจได้ว่าคงคิดชั่งน้ำหนักว่าจะไปหรือไม่ไป นะแล้วก็พร้อมๆกับทบทวนคำชี้แจงไปในตัวด้วย นะฮะอันนี้ก็วิเคราะห์ออกว่าไอ้เรื่องกระแสข่าวเรื่อง5-4เนี่ย นะจตุพรบอกว่าทำนายกันไปเองทั้งนั้นแหละ ใครเชื่ออย่างไรก็คิดอย่างนั้นแต่มันไม่ง่ายหรอกท่ามกลางการจับตาของสังคมข่าวคราวที่ออกมาแต่ละเรื่องย่อมไม่เป็นผลดีกับคนถูกร้องสิ่งสำคัญคือคนทำหน้าที่ตุลาการจะถูกจับตาอย่างมาก โดยบทเรียนของศาลรัฐธรรมนูญที่ตัดสิน คดีทักษิณหุ้น ซุกหุ้นจนรอดนะอันนี้คือช่วงที่ทักษิณเป็นนายกใหม่ๆตอนนั้นเนี่ย คดีซุกหุ้นเนี่ยทักษิณรอดด้วยคะแนนเสียง8-7โดยอ้างเหตุผลบกพร่องโดยสุจริตและก็อิงผลการเลือกตั้งจากประชาชนแต่คุณจตุพรบอกว่าสถานการณ์มันคนละเรื่องกันระหว่างตอนยุคพ่อเป็นนายกกับยุคลูกเป็นนายกนะอันนี้อ้าวนี่ก็ต้องดูกันนะครับ